บอกแล้ว ว่าให้เอาแหวนคืนไปก็ไม่ยอมเชื่อ
ก็เรื่องมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเพคะ
เอาเหรอ
เพคะ
พี่จะคอยห่วงไม่ให้เธอควงคนอื่นทุกวันทุกคืนพี่จะหยัดยืนเคียงกายเพียงเธอคนเดียวให้เธอนั้นอยู่ใน ใจ รักเธอคนเดียวรับรองไม่มีคนไหน ที่หนึ่งในใจ ไม่ให้ใครแทนได้หรอกนะ
บอกว่ารักรักเธอสักหมื่นพันครั้งถ้าหากจริงจัง ดังคำที่เธอพูดมา ก็อยากจะขอให้รักเราอยู่คู่ฟ้า และหากวันใดได้รักเราสมปรารถนา อย่าให้เลิกลาพี่จงสัญญาสักที
พี่จะไม่ขอแรมรังห่างไกล แค่เธอเชื่อไหมหัวใจพี่ให้ คนนี้ กว่าจะเจอเธอต้องใช้เวลาหลายปี น้องช่วยปราณีให้มีโอกาสแลกใจ
เธอจะคิดมอบรักให้ใครแบ่งปันประตูสวรรค์ มีเธอและฉันเรื่อยไป ดวงใจผูกพันสองเรารักกันตลอดไป แค่ฉันมีเธอมอบใจเธอเชื่อไหม ให้เธอเชื่อใจ ให้ฉันดูแล ใจเธอ
ต่อจากนี้ไป ขวัญชนกจะมีเราเทพประธานอยู่เคียงข้างขวัญชนกตลอดไป จะไม่มีใครมารังแกขวัญชนกได้อีก
ขอพระทัยเพคะพระองค์ท่าน
ดอกไม้ที่นี่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าสอยสู้ขวัญชนกไม่ได้
ช่างเจรจา
พี่จะไม่ขอแรมรังห่างไกล แค่เธอเชื่อไหมหัวใจพี่ให้ คนนี้ กว่าจะเจอเธอต้องใช้เวลาหลายปี น้องช่วยปราณีให้มีโอกาสแลกใจ
เธอจะคิดมอบรักให้ใครแบ่งปันประตูสวรรค์มีเธอและฉันข้างกายดวงใจผูกพันสองเรารักกันตลอดไป แค่ฉันมีเธอมอบใจเธอเชื่อไหม ให้เธอเชื่อใจให้ฉันดูแลใจ เธอ
น้องจงเชื่อใจ ให้ฉันดูแล ใจเธอ
มาชมกันต่อจ้า ว้าว ฮิ
โสดจริงไม่กลิ้งไม่กรอกทุกคำที่บอกพี่ไม่หลอกอำที่มาเสนออยากให้เธอรับคำให้ทำอะไรบอกได้จะรีบทำเพราะเพียงอยากใจดำรักกันนะแก้วตา
ถ้าพี่ยืนยันทุกคำที่บอกมันไม่ลวงหลอกก็ไม่มีปัญหาถ้าพี่ว่าชัวร์น้องก็ชัวร์พี่จ๋าถ้าอยากจะรักขึ้นมาก็ยกมาหาคืนรอช้า ขอหนึ่งความเป็นแฟนอยากได้ควงแขนรีบมาเด้อพี่เอ๋ย
แต่งตัวรอเลยรอเลยกันมากมาย
แน่บ่แน่บ่จะไปบอกพ่อเตรียมให้ดีลูกค่ะ
ฟังเสียงอ่อนอ่อนแน่นอนน้องเอ๋
อยากแต่ปีนี้รีบเลยพี่มาเลย
ย สิทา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 
ได้เอ้ยฟ้าให้พี่รีบมา
เฮ้ย
อย่าลืมครับคืนวันนี้นะวัดพรหมธานี ลาดกระบัง กรุงเทพนะครับมีโอกาสก็ติดตามไปเป็นกำลังใจกันด้วย
โสดจริงไม่กลิ้งไม่กรอกทุกคำที่บอกพี่ไม่หลอกอำที่มาเสนออยากให้เธอรับคำให้ทำอะไรบอกได้จะรีบทำเพราะเพียงอยากใจดำรักกันนะแก้วตา
ถ้าพี่ยืนยันทุกคำที่บอกไม่ลวงหลอกก็ไม่มีปัญหาถ้าพี่ว่าชัวร์น้องก็ชัวร์พี่จ๋าถ้าอยากจะรักขึ้นมาก็ยกมาหาคืนรอช้า ขอหนึ่งความเป็นแฟนอยากได้ควงแขนรีบมาเด้อพี่เอ๋ย
แต่งตัวรอเลยรอเลยกันมากมาย
แน่บ่แน่บ่จะไปบอกพ่อเตรียมให้ดีลูกค่ะ
ฟังเสียงอ่อนอ่อนแน่นอนน้องเอ๋
อยากแต่ปีนี้รีบเลยพี่มาเลย
ย สิทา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 
ได้เอ้ยฟ้าให้พี่รีบมา
แต่งตัวรอเลยรอเลยกันมากมาย
แน่บ่แน่บ่จะไปบอกพ่อเตรียมให้ ลงครับ
คนสวยอดทนแน่นอนน้องเอ๋
อยากแต่ปีนี้รีบเลยพี่มา
ย สิทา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 
ได้เอ้ยฝากให้พี่รีบมา
ขอบคุณเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ น้องแอน
เมื่อสองคน โอ เค ศรรามขอ เซ กูดบาย
หมดเวลาทำการแสดงครับ